ทีนี้ลูกมาดูตอนนี้นะครับ จะเฉลยข้อที่ 21 ไปจนถึงข้อที่ 35 ข้ามข้อที่ 30 ไปนะ โดยวิธีการเฉลยหรือวิธีการทำคุณจะทำแบบนี้ ดูนะครับ เขาบอกว่ายิงอนุภาคที่มีประจุบวก อนุภาคที่มีประจุบวกคือยิงรังสีอัลฟาเข้าไปนั่นเอง แผนภาพการทดลองต่อไปนี้เคลื่อนที่ได้ถูกต้องที่สุด เคลื่อนที่ได้ถูกต้องที่สุดนะครับ ข้อนี้นะลูก โลหะบางมาก เขาไม่ได้บอกว่าเป็นโลหะอะไร เขาไม่ได้บอกว่าเป็นโลหะอะไรนะครับ มันไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่ทองคำ เมื่อมันไม่ใช่ทองคำ มันจะไม่ได้เป็นดังการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ ไม่ใช่ข้อที่ 1 แน่นอนนะครับ ทีนี้ด้วย keyword คำว่าแผ่นโลหะบางมากให้นึกถึงตะกั่วในข้อที่เราเคยเฉลยมาแล้ว แต่โลหะบางมากจะบางกว่าตะกั่วหมายความว่ามันจะเกิดการเรียงซ้อนกันในลักษณะประมาณนี้ ถูกยิงเข้ามาทีแรกสามารถทะลุผ่านไปด้านข้างบ้าง แล้วก็มีการสะท้อนกลับบ้างแบบนี้ ตัวไหนที่มันทะลุไปมันก็สามารถทะลุต่อไปได้ หรืออาจจะไปอย่างนี้ หรืออาจจะไปอย่างนี้ หรืออาจจะไปในลักษณะประมาณนี้ และประมาณนี้ ก็เลยทำให้ตัวนี้มันมีการกระจายทุกทิศทางเลยนะครับ ข้อนี้เลยตอบข้อที่ 3 ทีนี้ดังนั้น keyword ในการตอบก็คือถ้าเป็นแผ่นทองคำจะต้องเป็นในลักษณะของข้อที่ 1 นี่คือแผ่นทองคำ แต่ถ้าเป็นโลหะบางมากจะเป็นในข้อที่ 3 โลหะบางมาก แต่ถ้าข้อที่ 2 กับข้อที่ 4 ตัวนี้จะไม่มีในกรณีนะครับ แต่ถ้าเป็นแผ่นตะกั่วมันจะไม่สามารถทะลุผ่านได้เลยนะครับ ตะกั่วจะไม่สามารถทะลุผ่านได้ ตะกั่วทะลุไม่ได้ ข้อที่ 2 ครับข้อ 22 ครับ เมื่อเราตั้งสมมติฐานว่าอะตอมประกอบไปด้วยนิวเคลียสที่มีขนาดเล็กและมีประจุบวกนั้นเพราะการทดลองที่ทำให้รู้ว่านิวเคลียสมีโปรตอนอยู่ในนั้น คือการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ด การทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดดังนั้นต้องตอบ choice ที่มันเป็นการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ด ข้อนี้ตอบได้ข้อเดียวคือข้อที่ 4 นะครับ ดังนั้นการอ่านโจทย์หนูต้องอ่านและวิเคราะห์ให้ดีนะลูก แล้วก็จำแบบจำลองอะตอมของแต่ละคนให้แม่นๆ ข้อที่ 23 การศึกษาแบบจำลองอะตอมโดยของรัตเทอร์ฟอร์ดทำให้นักเรียนทราบข้อมูลดังต่อไปนี้ยกเว้นรัตเทอร์ฟอร์ดทำให้รู้อะไรบ้างและยกเว้นอะไร ข้อที่ 1 ในนิวเคลียสมีตรงกลางมีเป็นที่อยู่ของโปรตอนถูกต้องครับรัตเทอร์ฟอร์ดบอกว่าโปรตอนอยู่ตรงกลาง ข้อที่ 2 อะตอมประกอบไปด้วยโปรตอนและอิเล็กตรอนที่มีจำนวนเท่ากัน ใช่ของรัตเทอร์ฟอร์ดคิดหรือเปล่า ข้อนี้ไม่ใช่ของรัตเทอร์ฟอร์ดคิดนะครับ ข้อนี้เป็นของใคร เป็นของทอมสันนะครับ ของทอมสันนะ ดังนั้นข้อนี้ตอบทันทีคือข้อที่ 2 ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัตเทอร์ฟอร์ดเลย ส่วนข้ออื่นๆเกี่ยวข้องนะครับ ข้อ 3 ข้อ 4 ก็เกี่ยวข้อง ข้อที่ 24 ครับ ถ้ายิงอนุภาคนิวตรอน ยิงนิวตรอนเข้าไปในแบบจำลองของอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ด นิวตรอนก็คือมีมวลใกล้เคียงกับโปรตอนนั่นเอง นะครับ มีมวลใกล้เคียงกับโปรตอน อนุภาคนิวตรอนที่ยิงเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าข้อที่ 1 ทีนี้หนูสังเกตดีๆเขาบอกว่ายิงนิวตรอนที่มันมีคุณสมบัติเหมือนโปรตอน คือมีมวลใกล้เคียงกัน นึกถึงมวลใกล้เคียงกัน ขนาดก็เป็นขนาดลูกบอลเท่าๆกัน ยิงเข้าไปก็จะเกิดการทดลองคล้ายๆกับของยิงโปรตอนเข้าไปนั่นแหละนะครับ เพราะว่าโปรตอน ไปโดนอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนแทบไม่มีผลอะไรเลย เพราะอิเล็กตรอนมันขนาดเล็กมาก ส่วนนิวตรอนมีขนาดใหญ่นะครับ มันก็จะมีผลใกล้เคียงกับโปรตอนนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้เกิดได้คือข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 นะครับ ทำไมข้อที่ 1 ถึงเกิดไม่ได้ครับ เหมือนเดิมครับ ถ้ายิงชนตรงกลางครับ ไม่มีทางวิ่งไปตรงได้แน่นอน ก็จะเบนออกข้าง เบนออกข้าง หรือสะท้อนกลับบ้างในลักษณะประมาณนี้นะ ในข้อที่ 25 ครับ ข้อที่ 25 จากผลการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดที่ยิงอนุภาคแอลฟา รัตเทอร์ฟอร์ดยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นทองคำบางๆ ท่านคิดว่าเปลี่ยนเป็นแผ่นทองคำโดยใช้แผ่นเงิน แผ่นเงินมันหนากว่าแผ่นทองคำถูกไหมครับ เมื่อมันหนากว่าแผ่นทองคำจะเกิดอะไรขึ้นลูก เมื่อมันหนากว่าแผ่นทองคำจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันยังไม่มีการทะลุผ่านแน่นอนนะ ไม่มีการทะลุผ่านแน่นอนนะครับ ไม่มีการทะลุผ่านแน่นอนนะ มันจะคล้ายๆแผ่นตะกั่วเลย และคำถามว่าส่วนใหญ่จะกลับหมดหรือจะกลับหมด 100% กลับหมด 100% หรือกลับหมดประมาณ 90% ข้อนี้ต้องตอบกลับหมดประมาณ 90% นะครับ ไม่มีการสะท้อนกลับหมด 100% นะลูก นะครับ มันเหมือนการทดลองยิงของตะกั่วเข้าไปเลย ข้อที่ 26 ครับ ข้อใดไม่ใช่ผลสรุปของการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดเกี่ยวข้องกับโครงสร้างอะตอม ของรัตเทอร์ฟอร์ดอีกแล้วนะลูก ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงสร้างอะตอม มาอ่าน choice ข้อที่ 1 อันนี้คือไม่ใช่นะ มาไล่นะลูก อนุภาคแอลฟาส่วนใหญ่จะผ่านแผ่นทองคำไปกระทบฉากด้านหลังถูกต้องครับรัตเทอร์ฟอร์ดได้กล่าวไว้ ข้อที่ 2 แอลฟาส่วนน้อยจะเบนไปทางจากแนวเส้นตรงไปกระทบฉากหลังคือเบนออกด้านข้างถูกต้องครับ ส่วนน้อยด้วย ข้อที่ 3 มวลส่วนใหญ่ของอะตอมเป็นมวลของนิวเคลียสถูกต้องครับที่มันอยู่ตรงกลางและมีประจุเป็นบวก คือมวลของโปรตอนนั่นเองรัตเทอร์ฟอร์ดได้กล่าวไว้นะครับว่ามันอยู่ตรงกลาง ข้อนี้ข้อที่ไม่ใช่คือข้อที่ 4 ครับ อิเล็กตรอนเป็นส่วนประกอบของอะตอมที่มีผลทำให้ทิศทางของแอลฟาเบี่ยงเบนไปไม่เกี่ยวนะลูก เพราะว่าอิเล็กตรอนมันมีขนาดเล็กมาก แอลฟามีขนาดใหญ่มาก ยิงไปชนยังไง ประจุบวกก็ไม่เบี่ยงเบนนะครับ มันเหมือนยิงลูกฟุตบอลน่ะ เตะลูกฟุตบอลไปชนลูกกระสุนปืนอัดลมอ่ะ ลูกบอลก็ไม่มีการเปลี่ยนทิศทางใดๆนะครับ มีแต่ลูกกระสุนปืนเท่านั้นที่กระเด็นไป ข้อที่ 27 ครับ ถ้าสมมุติว่าถ้ามีปืนกระสุนอิเล็กตรอน คือยิงอิเล็กตรอนเข้าไปนะ ยิงอันเล็กๆอ่ะ ยิงกระสุนปืนเข้าไป ไปที่เป้า ซึ่งปรากฏว่ากระสุนปืนมีบ่ายเบนออกจากเส้นทางเดิม เพราะอะไร เพราะกระสุนวิ่งไปกระทบผิวอะตอม เมื่อกระสุนวิ่งไปกระทบนิวเคลียส เมื่อกระสุนวิ่งผ่านไปในอากาศที่เป็นที่ว่าง เมื่อกระสุนวิ่งไปในที่ว่างระหว่างนิวเคลียสกับอนุภาคที่วิ่งรอบนิวเคลียส อันไหนที่ทำให้ประจุลบมันเบี่ยงเบน เราดูให้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นบวก ยิงอันจุดเล็กๆเข้าไป ถ้ายิงลบเข้าไปเจอบวกเกิดอะไรขึ้นโลก ครับ ลบติดอยู่นี่เลยครับ ข้อนี้ตอบนี่ไม่ได้ เพราะยิงลบเข้าไปติดเลย ถ้าไปกระทบผิวของอะตอม อะไรคือผิวของอะตอม อะไรคือผิวของอะตอมในเมื่อการยิงนี้จะต้องนึกถึงของรัตเทอร์ฟอร์ด ซึ่งรัตเทอร์ฟอร์ดไม่ได้บอกว่าเป็นทรงกลมตัน ดังนั้นไม่มีผิวนะครับ ตัด choice ข้อที่ 1 ทิ้งไป ข้อที่ 3 กระสุนวิ่งผ่านไปในอากาศซึ่งเป็นที่ว่าง ถ้าวิ่งไปที่ว่างลูกหนูจะได้ไปเบี่ยงเบนอะไรไหมคะ ไม่นะครับ ดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อที่ 4 ข้อที่ 4 จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ คือลบมันอยู่แบบนี้ หนูยิงลบเข้าไป ลบไปเจอลบ หรือลบไปเฉียดกับลบ มันจะเกิดการผลักกันนะครับ การผลักกันออก ผลักออก หรือผลักออกไปทางในลักษณะประมาณนี้ ผลักออกกระลูก นะครับ ทำไมถึงต้องผลักออก เพราะลบกับลบมันผลักกันนะครับ มันผลักกัน มันเลยตอบข้อที่ 4 ทำความเข้าใจให้ดีนะ ข้อที่ 28 ครับ ในการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ การทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ด พบว่ายิงแอลฟาไปยังแผ่นทองคำบางๆ ปรากฏว่าอนุภาคส่วนใหญ่เคลื่อนที่เป็น เส้นตรงทะลุแผ่นทองคำไป อนุภาคอีกส่วนหนึ่งทะลุผ่านไป แต่เบี่ยงเบนไปทางแนวเส้นตรง และมีส่วนน้อยที่สะท้อนกลับ ถ้าแบบจำลองอะตอมของทอมสันถูกต้อง คือทอมสันถูกต้องลูกเหมือนเคยทำมาแล้วนะครับ ทอมสันถูกต้องผลที่ได้ควรเป็นอย่างไร ทอมสันถูกต้องผลที่ได้ควรเป็นอย่างไร อนุภาคทั้งหมดถูกสะท้อนกลับจำไว้ไม่มีการสะท้อนกลับ 100% ได้ผลเช่นเดียวกับรัตเทอร์ฟอร์ดไม่ถูกต้องแน่นอนครับ เหมือนเคยได้พูดไว้อยู่ในข้อเฉลยข้อต้นๆที่ผ่านมา ข้อนี้เขาบอกว่าอนุภาคจะถูกสะท้อนกลับมากกว่าการทดลอง ของรัตเทอร์ฟอร์ด ทำไมไม่พูดถึงการทะลุผ่านว่าแทบไม่มีการทะลุผ่านเลย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะสะท้อนกลับมาไหม ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบได้ที่สุดที่ใกล้เคียงที่สุดคือข้อที่2นะครับ คือจะไม่ทะลุผ่านนะ จะไม่ทะลุผ่าน แล้วมันจะไปในลักษณะไหน เหมือนมันจะไปในลักษณะเหมือนแผ่นตะกั่วลูก ยิงทะลุทะลุทะลุไปอย่างเงี้ย สะท้อนสะท้อนสะท้อนปุ๊บ ก็เกิดการสะท้อนกลับหมด ไม่มีการทะลุผ่านใดๆทั้งสิ้น อะไรประมาณเนี้ย ยิงไปยิงไปอะไรประมาณนี้ลูก เหมือนยิงกระสุนปืนอะผ่านไม้ได้หลายชั้น กระสุนปืนก็ไม่ทะลุ อารมณ์ประมาณนั้น ข้อที่ 29 จำเลยนะครับว่าอิเล็กตรอนนะครับ อิเล็กตรอนกับโปรตอนนะ โปรตอนมีขนาดใหญ่กว่าอิเล็กตรอนประมาณ 1,800 เท่าไปเลยนะ ข้อนี้ นะครับ keyword คือคำพูดมันสวยหรู แต่ถ้าหนูเห็น 1,800 เท่าแล้วพูดถึงอิเล็กตรอนกับโปรตอนตอบไปเลยครับ 1,800 เท่านะครับ แต่ข้อนี้ มันถามว่าของฮีเลียมอ้าวอ่านโจทย์ไม่ครบนะครับโทษทีโทษทีก็คือโปรตอนเนี่ย1ตัว1โปรตอนหนักกว่าอิเล็กตรอนอยู่ประมาณ 1,800 เท่า แต่ถ้า2โปรตอนนี้มีโปรตอนอยู่2ตัวนะ2โปรตอน ก็จะต้องหนักกว่า อิเล็กตรอนอยู่ประมาณ 3,600 เท่า ข้อนี้ตอบได้ที่ถูกต้องก็คือข้อที่2ครับประมาณ 3,700 นะเป็นการประมาณนะลูกการประมาณนะครับ ข้อที่30ไม่ต้องทำครับเพราะว่ามันมีการคำนวณที่แลดูเยอะไป ข้อที่31ครับข้อที่31ต่อไปเป็นทฤษฎีเลยนะทีนี้31ครับการทดลองใดที่แสดงว่านิวเคลียสมีนิวตรอนนิวตรอนคือทำอะไรนะนิวตรอนคือทำอะไรนะใครเป็นคนทำนะเจมส์แชดวิกนะครับได้ทำการทดลองยิงรังสีแอลฟาไปยังโลหะต่างๆนะครับยังโลหะต่างๆข้อนี้ตอบข้อที่2ข้อที่32ครับข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโครงสร้างอะตอมนะครับข้อที่32นะลูกโอ้ ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อนี้ครูขอเช็คเลขตัวนี้ก่อนเลขตัวนี้ก็คือจะต้องเป็นประจุต่อมวล ประจุต่อมวลนะครับถ้าเลขตัวนี้นะต้องเป็น 1.7 คูณ 10 กำลัง 8เนี่ยคือประจุต่อมวลหน่วยมันจะเป็น คูลอม ต่อมวลของมันนะหน่วยของมวลนะครับซึ่งตัวนี้มันไม่ถูกนะลูกมันไม่ถูกนะครับ ข้อนี้คำพูดแรกคือผู้ที่ลองหาประจุของอิเล็กตรอนถูกก็คือมิลลิแกนแต่ประจุของอิเล็กตรอนไม่ได้เท่ากับค่านี้แต่มันจะต้องเท่ากับค่านี้ก็คือ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 นะครับคูลอมนะตัวนี้เป็นค่าตายตัวของประจุของอิเล็กตรอนเลยครับ สามารถจดไว้แล้วก็จำได้เลย ข้อที่33ครับจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ถามว่ามีข้อถูกมากที่สุดนะครับมาไล่เลยตั้งแต่กอไก่ถึงชอชิงนะครับกอไก่ถึงชอชิง ว่าข้อไหนผิดบ้าง จอห์นดอนตันเสนอว่าเป็นรูปทรงกลมประกอบไปด้วยอนุภาค ดอนตันคนแรกครับไม่ถูกเนาะดอนตันว่าเป็นทรงกลมตันเฉยๆนะครับ ไม่ถูกนะครับทอมสันบอกว่าอะตอมทุกชนิดมีอนุภาคที่มีประจุลบเป็นองค์ประกอบ ในอัตราส่วนของประจุต่อมวลอนุภาคที่ได้ค่าคงที่ถูกต้องครับมีประจุลบที่มีประจุต่อมวลค่าคงที่ถูกต้อง ทอมสันค้นพบประจุลบนะ โกลด์สไตน์พบว่ามีประจุบวกและอัตราประจุบวกโกลด์สไตน์ค้นพบประจุบวกถูกต้องแต่ประจุบวกครับมวลไม่คงที่นะประจุต่อมวลไม่คงที่ผิดครับข้อกอข้อคอผิด มิลลิแกนทำการทดลองหาค่าประจุอิเล็กตรอนถูกต้อง และมวลของอิเล็กตรอนเมื่อรู้ประจุก็หามวลได้ รัตเทอร์ฟอร์ดเสนอว่าอะตอมประกอบไปด้วยนิวเคลียสที่มีโปรตอนอยู่ตรงกลาง ถูก มีขนาดเล็กแต่มีมวลมากและมีประจุบวกถูก และอิเล็กตรอนมีมวลน้อยและมีประจุลบวิ่งรอบนิวเคลียสถูก เจมส์แซดวิกได้ทำการทดลองเกี่ยวข้องกับ การได้เกี่ยวการทดลองและสรุปว่านิวเคลียสของอะตอมมีอนุภาคที่เป็นกลางทางไฟฟ้าอยู่เรียกว่านิวตรอน นิวตรอน ก็ถูก จอห์นดอนตันว่าเป็นทรงกลมประกอบไปด้วยอนุภาคที่เป็น ดอนตันทอมสัน ข้อกอไก่มันผิด ดังนั้นผิดไป2ข้อ โกไซเพราะว่ามีประจุบวกและอัตราประจุต่อมวลคงที่ ผิด มีกอ มีคอ กอกับคอที่ผิดเยอะ มีเขาบอกว่าข้อใดมีข้อถูกมากที่สุดก็คือที่เหลือถูกหมดตัดกอกับคอทิ้งไป อันนี้ผิดไป2ผิดไป1ผิดไป2โอเคอันนี้มีถูกทั้ง4ข้อเลยตอบข้อที่4นะครับ ข้อที่33 34ครับจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ จอห์นดอนตันเสนอว่าอะตอมเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดแบ่งแยกไม่ได้ถูกต้อง ดอนตันเสนอว่าอะตอมเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดแบ่งแยกไม่ได้ก็ถูกแล้วนี่ ต่อไปทอมสันเสนอว่ามีอนุภาคเป็นตัวประกอบและมีอนุภาคเป็นลบประจุต่อมวลมีค่าเท่ากับตัวนี้อันนี้ก็ถูก มิลลิแกนได้ทำการทดลองหาค่าประจุของอิเล็กตรอนได้เท่ากับเท่านี้ถูก รัทเทอร์ฟอร์ดได้เสนอประกอบอะตอมประกอบไปด้วยนิวเคลียสที่มีขนาดเล็กและมีมวลมากมีประจุบวกและอิเล็กตรอน ถูกเจมส์แซดวิกได้เสนอว่านิวเคลียสมีอนุภาคนิวตรอนไม่มีประจุ ถูก โอ้รู้แล้ว นี้ข้อนี้ผิดว้ายตาเบิดมันต้องเป็น 1.7 คูณ 10 กำลัง 8 นะครับ กำลัง 18 ไม่ถูกนะตัวนี้มันผิดนะครับโดนหลอกไปแล้วหนึ่งครับขอไข่ต้องมีขอไข่อยู่ในช้อย ตัดตัดตัดอ้าวตอบได้ข้อที่1ครับกค กค มิลลิแกนหาประจุของอิเล็กตรอนเท่ากับ 1.6 เอาให้ถูกเลยไหม มันต้องตอบ 1.602 มันถึงจะถูก 100% อ่ะ มันถึงจะถูก 100% นะลูก นะครับ ก็ถูกไม่ 100% ถูกประมาณ 80 อันแรกก็ถูกประมาณ 80 เพราะมันจะมีคำพูดต่อก็คือ แบ่งแยกไม่ได้และทำให้สูญหายไม่ได้นี่ มันถึงจะถูก 100% และทำให้ สูญ หายไม่ได้ ข้อนี้ก็เลยเป็นข้อสอบก้ำกึ่งหน่อย นะครับแต่อย่างดีที่เราต้องหัดพิจารณาการตัดช้อยนะ ต่อไปข้อที่35ครับ ดอนตันเสนอว่าสารประกอบที่เกิดข้อใดไม่ถูกต้องเนาะ ดอลตันเสนอว่าสารประกอบเกิดจากการรวมตัวของธาตุตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปและมีอัตราส่วนเป็นตัวเลขอย่างง่ายๆ เป็นตัวเลขอย่างง่าย ถูกต้อง คือดอลตันคนแรกอ่ะหนูก็เสริมความรู้ตัวเองไปนะ ว่ามันสารประกอบเกิดจากธาตุรวมกันตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปโดยมีอัตราส่วนคงที่ ข้อที่2ทอมสันได้ทำการปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีอนุภาคประจุต่อมวลอันนี้ถูกนะโดนหลอกหลายทีจนถูกเลย โกไซค้นพบประจุบวกและประจุต่อมวลคงที่ประจุบวกไม่คงที่ครับคอควายตัดทิ้ง นะครับดังนั้นต้องมี choice คอควายที่อยู่ในนี้ครับ แต่กอไก่ถูกแล้วนะตัดกอไก่ทิ้งไปข้อนี้ตอบคอควายจอจานนี่คือการวิเคราะห์โจทย์นะครับดังนั้นจอจานผิดแน่นอน ผิดเพราะอะไรลองอ่านดูฮะรัตเทอร์ฟอร์ดได้ทำการทดลองว่านิวเคลียสมีโปรตอนอยู่ตรงกลางและมีขนาดเล็กมีประจุบวกส่วนอิเล็กตรอนมีมวลน้อยและประจุรอบนิวเคลียสถูกต้องและพบอนุภาคนิวตรอนอันนี้ไม่ได้พบนะรัตเทอร์ฟอร์ดไม่ได้พบนะครับใครเป็นคนพบนะเจมส์แซดวิกนะครับเป็นคนค้นพบ ดังนั้นข้อสอบตัวนี้มันจะต้องใช้ trick ในการจำให้เยอะนะครับลูกถ้าหนูทำถูกน้อยไม่เป็นไรแต่หนูต้องไป short note ว่าข้อนี้ที่เราผิดผิดเพราะอะไรอะไรที่เราผิดแล้วก็สามารถเรียนรู้ ได้จากสิ่งที่ผิดนะครับตอนนี้คือการเรียนรู้ให้หนูพยายาม short note มาเดี๋ยวถึงเวลาครูจะเรียกตรวจถ้าหนูมีคำถามสงสัยอะไรให้หนูพิมพ์ถามมาได้เลยนะครับอยู่ในแชทโอเคไหม แล้วเจอกันในตอนต่อไป ตอนต่อไปนะครับครูจะให้ทำตั้งแต่ข้อที่36นะทำข้อที่36ไป36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47เอาถึง46 47 48 49 50เอาถึง50ก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยเนาะมีประมาณ15ข้อโอ้ยเอาที่20ดีกว่า50 51 52 53 54 55 20ข้อนะเดี๋ยวครูจะมาเฉลยในตอนต่อไปโอเคนะครับ